โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันในเกม WarZ Server Infestation The NewZ นะครับหรือ WarZ Server แท้ฝรั่งนั่นเอง วันนี้ก็เปิดคลิปมาเหมือนเช่นเคยก็คือเรามาในโหมด Battle Royale นะครับทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราเปิดกล่องล่า skin ใหม่ไปวันนี้ก็ถึงเวลาใช้ skin ครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้ก็คอนเทนต์ผมก็ยังแบบว่าเป็นคอนเทนต์ที่ผมค้างคาไว้เมื่อหลายคลิปที่แล้วก็คือผมจะทำการ กด drop ทำไมวะผมจะเล่นฟาร์มนอกวงนะคลิปนี้คือแบบว่าจะฟาร์มยาวๆทุกคนแล้วก็ฟาร์มนอกพิษนะทุกคนมาดูกันว่าคลิปนี้จะผลสัมฤทธิ์หรือเปล่าพอในคลิปนี้คือชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่น NewZ นี้ก็ ใน Steam ทุกคนไปหาลงหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับทุกคนโอเคจังหวะนี้ก็บอกเลยว่านี่ผมขอแบบ มันก่อนที่เราจะฟาร์มฟรีได้อะก่อนที่จะฟาร์มฟรีๆมันก็ต้องแบบ เช็คคนก่อนว่ามีคนอยู่เท่าไหร่มันจะแบบปะโป้งปังป้งปังเลยไม่ได้ทุกคนซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมีข้างหน้ามีคนหนึ่งแน่ๆแต่นี่คือยากับอะไรน้อยมากเลยนะครับดูยาก่อน อันนี้มอร์ฟินช่วยอะไร regen เลือดอ๋อ คือจะเพิ่มเลือดเร็วขึ้นใช่ไหมไม่เข้าใจน่าใช่แหละน่าจะเพิ่มเลือดเร็วเลือดเพิ่มเร็วขึ้นอะเวลาเราปกติถ้าเราเลือดเต็มอาหารเต็มอะมันจะอาหารเต็มมันจะเพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะเทอนิดเทอนิดใช่ไหมแต่นี่คือมันจะเพิ่มเร็วขึ้นนะถ้าไม่ผิดพลาดกันนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษกูไม่แข็งแรง นะครับ กดไลค์กำลังใจผมด้วยนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเพราะ ถ้านอนแล้วมันมาทางซ้ายหลังก็คือตายเพราะนอนไปดีกว่าอย่างนั้นคือนอนน่าจะมีโอกาสรอดมากกว่ายืนนะครับ แต่ไม่มีคนยิงกันเลยว่ะ25 คนมันมีปาร์ตี้แน่นอนนะผมว่านะเฮีย แต่บ้านข้างหน้าเมื่อกี้เห็นแค่คนเดียวเอง หรือมันจะมีแค่คนเดียวอะทุกคนใช่ไหม เป็นไปได้ไหมแต่ที่ฟาร์มผมเล็กมากเลยแล้วซึ่งผมแบบเมื่อกี้แบบโกดังก็นิดหน่อยไม่อยากไปไกลนะเพราะว่า เรายังไงเราก็รอฟาร์มนอกวงอยู่แล้วไงเราจะแบบต่อยผีให้ฟูๆยงยาแน่นๆนะทุกคนหา rank นะครับไม่หาคิวเดทครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับ NewZ Battle Royale เนี่ยอันดับอยากได้แต้มมาเยอะขอแค่อยู่อันดับลึกๆก็ได้แต้มนะครับไม่จำเป็นต้องยิงซะเยอะเพราะยิงเยอะแต้มมันก็บวกกันก็น้อยอ่ะยิงอ่ะ นะครับเหมือนคลิปนั้นที่กูยิงไป3ตัว4ตัวไอ้สัตว์จบเร็วอ่ะบวกที่ไหนบวกนิดนึงอ่ะ กูดูอาจจะอย่าเพิ่งเบื่อผมเข้าใจว่าตอนนี้คือแบบคลิปนี้เรามันเป็นแบบคอนเทนต์หลักของเรามาถึงในคลิปเนี้ยนะครับก็คือผมจะนอนกินพิษนะครับ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วแล้วมันได้ผลจริงไง ผลประกอบการมันดีอะกำไรแรงกันทุกคนแรงมันกำไรนะครับทุกคนกำไรเน้นๆเราเรือนะครับ เดี๋ยว มันออกไปยังวะผมว่ามันยังไม่ออกแล้วยังฟาร์มไม่อิ่มอะเอาง่ายๆเชื่อผมไป ชั้น3นะอ่ะกูพูดเลยชั้น3อ่ะ ชั้น2ชั้น3อ่ะอยู่นั่นแหละ หรือไปเลยวะ เอ้าไอ้เหี้ย ตกใจกาลีน่านะครับเด้ง ทุกคนโทษทีไอ้การีน่าผมเด้งนะโทษทีโทษทีแล้วใครเข้ารหัสกูวะไอ้เหี้ย กี่ผ่านละการีน่ากูโดนแฮกกระเป๋า แต่ไม่น่าใช่เพราะผมแจ้งเรื่องเปลี่ยนอีเมลไปนะครับน่าจะเป็นทีมงานมาเปลี่ยนอีเมลในการยืนยันนะครับก็เลย logout รอบหนึ่ง ตกใจหมดไอ้คิดนึกว่าอะไรโดน login นะครับ เพราะว่าการีน่าผมวันนี้เรานั่งรอก็นั่งคุยเรื่อยเปื่อยนะ ไอดีการีน่า ตกใจสัตว์ ไอดีการีน่าผมเนี่ยสมัครตั้งแต่สมัยผมเล่นร้านเกมซึ่งผมติดเกม PB ซึ่ง PB มันย้ายค่ายมาการีน่ามันต้องสมัครการีน่าซึ่งผมไม่มีอีเมลผมเป็นเด็กน้อยผมจึงสมัครอีเมลมั่วนะครับผมเพื่อที่จะใช้งานจนทุกวันนี้ผมไปต้องการจะขายตั้งแต่ฟีฟ่าไงแต่ผมปลดล็อกรหัสมันโดนล็อกไงปลดล็อกผิด ผมก็เลยต้องทำการแจ้งยกเลิกนะครับผมซึ่งหลักฐานผมครบทุกอย่างละทีมงานบอกว่าจะทำการแก้ให้ภายในวันนี้ก็น่าจะแหละน่าจะงั้นแหละทุกคน มาฟาร์มฟูไอ้เหี้ย ฟาร์มโอ้ย คิดวงดีไปหรือเปล่า คือวงเหมือนรู้คอนเทนต์อะเนาะ เราเปิดไปลูกหนึ่ง สักพักมีคนซ้ายมือนี่ผมว่าไม่น่ามีถ้ามีคือมึงโปยเฮียรู้ว่ากูอยู่เนี่ย ฟาร์มนอกวงเคาะ มีจริงแต่มันไม่รู้ มีจริงแต่มันไม่รู้ไอ้แค่ว่าคอนเทนต์ผมเฮ้ยมันมีคนก๊อปปี้คอนเทนต์ผมว่ะทุกคน มึงฟาร์มนอกวงเหมือนกูเนี่ย ไปละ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  สะกดรอยตูดเอ้ยสะกดรอยตามเอ้ยถูกแล้ว อย่าหันหลังพออย่าหันหลังเป็นพอมุมดักอย่างนี้ด้วย หันหลังผมตายอ่ะมันคงไม่คิดว่าใครจะฟาร์มหลังมันใช่ไหมกูคิดเหมือนมึงแหละไอ้เหี้ย จนกูไปเจอมึงเนี่ยกูเลยเลิกคิดเหมือนมึง ดีไม่แผ่หลังนะครับคืออย่างที่บอกไปครับ มันน่าจะคิดเหมือนผมนะครับก็คือ ใครจะมาตามหลังว่า ใครมันจะมาตามหลังมึงว่าถ้าไม่ใช่กูเนี่ยอ่ะเราถามจริง งงอะดิไอ้เหี้ยนี่งงงเป็นไก่ตาแตกไอ้นี่จะมาเกาคอนเทนต์กูแน่แต่ผมฟาร์มนอกวงไงนี่มันถือว่ายังไม่นอกวงถือว่าเองยังเด็กหน่อยนะเองยังเด็กหน่อยอ่ะเออพี่แบบนอกวงพี่อยู่มาแล้วเนาะนะเออเหี้ยเดี๋ยวเอาเข็มไว้ช่องนี้นะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่จำเป็นมาก หมวกใหญ่ยาใหญ่ด้วย ขอเลยละกัน ซึ่งผมจะไม่รีบใช้อันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ จะไม่รีบใช้ยาเกาะนะเพราะว่าเดี๋ยว อย่างที่บอกไปคือเราจะฟาร์มนอกวงแบบสุดๆเลยนะก็คือถ้าใช้เกาะไปมันก็จะเสียฟรีมี2อันด้วยเรารวยไปหรือเปล่าวะเราอ่ะ เดี๋ยวฟาร์มนอกวงทีนะต้องการมีดที่ดีกว่านี้ครับตอนนี้ถือว่าของอิ่มนะขาดแค่เกาะดีๆเดี๋ยวไปหาในเมืองก่อน จริงตอนนี้ถือว่าของโคตรตระดีนะครับ ยาเกาะเอามันต้องกดใช้ป่ะมันกดดื่มมันกดช่องนี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องเอาไว้ช่องนี้เนาะ drop ไปได้ใช้ skin ใหม่ด้วยแค่นั้นแหละ ยา10 กว่าอันเลยมันฟาร์มมันน่าจะฟาร์มเหมือนผมมันใช้มีดใช้มันไม่ได้ใช้มีดใช้มาต่อยเหรอ มึงนี่พยายามสูงอะนะเพราะมันใช้มาต่อยทุกคนดูของดิเห็นไหมว่ามันแบบว่า มันไม่มีอันนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นั่นอะทุกคน มันไม่มี มีดอะแต่มันฟาร์มยามา12 อันอะหรือมันเก็บเอาวะ map มันก็ใหญ่เนาะเป็นไปได้ว่าจะเก็บนะครับเดี๋ยวผมจัดของก่อน อะไรที่ต้องใช้ก่อนมอซินแบบว่าไม่น่าได้ใช้หรอก AK ก็เผื่อไว้สำรองเผื่อสำรองไว้อะกระสุนมันมีอยู่สำรองไว้เผื่อได้ใช้นะครับ เรียงตามความจำเป็นนะฮะ เผื่อคลิปนี้เป็นคลิปฟาร์มนอกวงก็จริงแต่ต้องเข้าใจครับว่าตอนนี้ของเรามีแล้วไงเราก็ไม่จำเป็นต้องฟาร์มนอกวงนะครับและถ้ามันสถานการณ์มันเสี่ยงตายอ่ะเราก็จะแอบนอกวงเข้าใจไหมทุกคนเพราะเราจะไปหายาก่อนหาผีก่อน นะครับ เฮ้ยฟรามาสราแต่อาร์คดีกว่าเพราะ เหมือนอาร์คมันอยากเล่นกับผมอ่ะยิงไอ้คนนี้ก็ยังได้อาร์คอ่ะแต่ฟาร์มาสสีชมพู skin ใหม่เนอะ ก็ต้องเล่นแล้วล่ะไอ้เหี้ยนั้นอ่ะเพราะเรามีด้ามจับมีของตรงของแต่งครบอ่ะ forward grip ครบอ่ะทุกคนก็คือครบแล้วอย่าเลิกนะ เล่นมุกกันเองซะแล้วนะครับ โอ้เริ่มแรกนี่ก็มาสวยนะเหลือ12 คนละนะครับค่าแค่ตีคนเดียวแต่อย่างที่บอกไปครับเราไม่เน้น kill death เราเน้นอันดับ เย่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 อุ้ยปืนใหม่อันนี้ก็ skin ใหม่ มีแต่ skin สวยๆ Red Dragon กับอะไรนะ Neon Dragon มังกรฟ้ากับมังกรแดงนะครับ ที่แล้วที่เราเปิดไป ก็เกลือตามสภาพตามระบบแต่ได้ของที่เกลือมันจะเป็นของที่แบบมีในโหมด Battle Royale เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นการเกลือที่ได้ใช้งานจริงอะนะครับ แต่ให้นับเป็นคนที่เล่นปกติอะเหลือไปขายพ่อค้าเนี่ยขาดทุนยับนะครับ รูปร่างกล้องมันแปลกๆเนาะทุกคนกล้องเนี้ย เป้ามันเหมือนกล้องอีกอันหนึ่งในบอสซีเราจะเป็นรูปร่างอันหนึ่งอะเนาะ ตอนแรกคิดเป็นไฟฉายไว้ไหนนะ airdrop ลงนะฮะตรงนู้น อาจจะเป็นมือ snipe แคนฮอฟนะครับ บนสะพานอย่างนี้เยอะอะไรดูถูกว่าจะไม่มีคนแชร์กูเคยมาละไอสัตว์ทรงหมดไม่มีแค่หรอกทนอยู่แล้วดิ แล้วปืนกูชมพูแป๊ดอะทุกคน เฮ้ยบอกว่าอยู่หินนี้อบอุ่นมากนะคือแบบ รู้สึกอุ่นใจว่ายังไงก็ไม่ตายเร็วทุกคนเพราะว่าแบบมีกันหน้ากันหลังอะกันชนอะนะครับ โอ้โหกันซ้ายขวาแค่ระแวงแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ซึ่งไม่น่ามีครับดูจากการเช็คละ บนตึกนี้ขึ้นไม่ได้เนาะ บนสะพานก็ตอนนี้เช็คนะครับเคลียร์ ใต้สะพานมีแน่ๆนะครับ 100% วงหยุดละ ถือว่าคลิปนี้เป็นการฟาร์มขอบวงที่ น่าจะรุ่งแล้วแต่ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ฟาร์มขอบวงเพราะว่าไอคนเนี้ยมันฟาร์มมาให้ผมแล้วเพราะเมื่อกี้คนดูก็เห็นอยู่ผมก็บอกอยู่ว่าผมจะรอฟาร์มตอนแบบวงมันบีบให้มันไม่มีคนแน่ๆเพราะ เจอคนแบบคอนเทนต์คล้ายๆกันไอคนนี้ไม่ใช่ฟาร์มนอกวงแต่คนนี้แบบฟาร์มแบบขอบวงนะแบบนะปิ่มๆแล้วก็วิ่งตามวงนี่เสียเหลี่ยมมาอยู่นะ บอกเลยนะใครเป็นสายฟาร์มขอบวงอ่ะถ้ามันพลาดไม่เช็คหลังนะแพ้ผมแน่นอน แต่ถ้ามันดักกูเช็คหลังกูตาย แต่เผอิญเขาไม่เช็คกันเนี่ย สมองอันฉลาดผมก็จัดให้ครับ มากเลย โอ้โหที่เอาไอ้ดรอปเลยโอ้โห มี snipe นะ ถ้ามี snipe นะ กลับไปละ มากเลย อุ้ย อุ้ย สักพักหลังแตกฮาเลย อ้าวไปไหนวะอ้าวไอ้ที่เป่าหาย อยู่นี่ ขวามันเป็นวงเหรอ ใช่ขวาเป็นวง ตอนนี้ผมอยู่นอกวงเดี๋ยวค่อยไปพร้อมวงไหม เพราะเรามียาเยอะอยู่อย่างที่บอกไปเราเล่นได้คนยาเราเยอะนะครับ จริงๆถ้าเล่นนอกวงอ่ะปั๊มแค่อันนี้ก็อยู่ยาวแล้วเพราะอันนี้มัน วงมันจะไม่กินเลือดนะครับในเกมนี้มันจะกินเกาะก่อนแล้วค่อยกินเลือดนะครับ สัมภาระผมเหมาะกับการเล่นขอบวงมากเลยตอนนี้นะครับ เหลือ6คนแล้วฮะ top five แน่ๆครับ rank น่าจะบวกแน่นอนคลิปนี้นะครับบวกแน่นอน เหลือแค่เท่านี้ละยังไงก็บวก ลุ้นอีกทีว่าจะได้กี่คิวเพิ่มหรือระดับที่เท่าไหร่นะครับ วิ่งละ เจอ2คนแล้วแน่ๆไม่ดิ3ดิคนนี้วิ่งมาจากทางนี้ป่ะ1แล้วก็ตรงนี้เก็บกล่องนี้คนหนึ่งแล้วก็ตรงนี้คนหนึ่งต้องมีการยิงกันตายถ้าไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเมื่อกี้คนละพวกกันมีคนตายนะครับรอรับชม ถ้าไม่ใช่พวกกันซึ่งเป็นไปได้ยากที่ตึกจะเป็นพวกกับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลแม่งออกมาเก็บไอ้ดอกมันยังแอบอยู่เลยเห็นปะล่ะมันอยู่หลังกล่องอยู่เลยไม่ใช่โรงพยาบาลนี่หว่าตึกเคียเนี่ย นอกจากว่าไอ้ตึกมันจะไม่อยู่แล้วนะครับโอ้โหเฮีย ไม่เห็นผมมาหน้าทุกคน ต้องอยู่มาหินนี้ครับต้องอยู่มาประมาณนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าวงบีบมันจะหลบยากนะครับหรือไม่เห็นวะ ถ้าไม่เห็นนี่สวยจัดๆเลยนะเนี่ยทุกคน แล้วหวังว่าไอ้ดอกจะไม่มีสไนนะครับถ้ามีกูตายนะครับ ผีไม่วิ่งนะครับน่าจะไม่มีถ้าจะมีก็คือต้องมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ตรงนี้แล้วแต่ไม่น่ามีครับ จากโอกาสที่ผมว่าจะมีให้โอกาสมีแค่ 10% บอกแล้วอยู่ในวงด้วยคือแบบ เฮียเดี๋ยว5แล้วว่าเต็งแชมป์ ถ้าเป็นไม่ได้ขอ5คนเนี้ยไม่มีปาร์ตี้ได้แบบโซโล่5คนเลยได้ไหมเฮีย บอกเลยว่าวันนี้ลุง แน่นอนทุกคนผมอิ่มแน่ๆนะครับ กับฟาร์มาสีชมพูนี่ชมพู แต่เกาะกูยังน้อยอยู่เลย <laughs> เกาะนี่มันเล็กสุดทุกคน light มันจะมี light กับ medium แล้วก็ heavy ใช่ป่ะกูนี่เล็กสุดเลยเย็ดแหม light เล็กสุด มันจะเป็น medium ใหญ่กว่านี้แล้วก็ที่ในหมดเนี้ยใหญ่กว่า medium ก็จะเป็นเกาะสีเหลืองที่ผมชอบใส่เกาะที่ติดปีกอะไอเกาะอะไรอย่างนั้นแหละ แม่ง เฮ้ยนี่ก็ work กันนะอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน เพราะว่า อุ้ยตายวงไปหนึ่งเนี่ย <laughs> ไม่เซียนไปเรียนมาใหม่ทุกคนโอ้ยจะเอาคอนเทนต์ผมไปใช้นะจะไม่ใช่คอนเทนต์ดิจะเอาหลักสูตรผมไปใช้เนี่ยขอบวงเนี่ย โอ้โหเอาว่ะผมจะเลิงแชมป์ในรอบปีใหม่ไหมเนี่ยปีนี้มายังไม่เคยแชมป์เลยมั้งเนี่ยใช่ป่ะ2022มายังไม่เคยแชมป์เลยนะวันนี้ผมจะแชมป์ก๋วยเตี๋ยวหน่อยคอแชมป์หน่อยแชมป์ แชมป์ลำอ่ะ คนหรือใบไม้เอาใบไม้เห็นว่าคน เหลือกันอยู่2คน ใช่ครับ เพราะว่าเหลือผมกับมันละ Fuck you and you and you ดักกูดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีละเฮ้ยคิดว่าเขาถ้าเขาปีไม่ได้ผมแพ้อันนี้ผมว่าโอกาสชนะผมนะตอนแรกว่าใจ50 50ตอนนี้คือผมมั่นใจตัวเองหน่อยกับมุมอย่างนี้นะฮะ ให้สัก กี่เปอร์เซ็นต์ดีไอยู ให้สักเท่าไหร่ดีวะ ให้สัก7 80% เลยผมมั่นใจตัวเองอยู่นะครับมั่นใจในความคมอยู่แล้วอ่ะผมมุมสูงด้วยอ่ะ แล้วปรับกล้องนี้โคตรดีพูดตรงนะถ้าใครเล่น UC ก็ โอ้โหแล้วฟาร์มาสยิง auto ด้วยบอกเลยยิงง่ายๆสไตล์ YewYN ก็คือสไตล์ยิงลมอะเนาะคนดูบอก reloading ใช้มอร์ฟินก่อน ใช้ทุกอันเลยกูฉีดเข้าเส้นตอนนี้ทุกอย่างเข้าเส้นกูหมดตอนนี้ ทุกอย่างมันอยู่ในสายเลือดผม เปิดเงาเขาทีกูเปิดเงา ไอ้สัส อันนี้พูดตรงนะ ก็มั่นใจว่าชนะเลยแต่คือเสียเหลี่ยมมันก่อนนะครับผมไม่คิดมันจะกล้าวิ่งมากูไม่ไปหลุดผมไปหลุดโฟกัสตอนไปสับใส่แม็กนั่นแหละครับอันนี้คือไม่ได้พลาดที่บันนะพลาดที่ผมนี่แหละครับทุกคน ไอ้เหี้ยไปหลุดโฟกัสแป๊บเดียวมันวิ่งจังหวะที่ผมหลบอะทุกคนที่ผมหลบไปหลังเขาไป reload แม็กก็เกาะอะครับแล้วที่ปั๊มเข็มอะ ถ้าผมยิงตรงนั้นน่าจะตายนะเห็นไหมครับมันมีช็อตหลังๆที่ผมยิงไล่มันเกือบตายนะเว้ยแต่สัตว์ไม่เป็นไรก็ ได้ที่2เลยครับ rank ก็ขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต้มอะมาถึงแต้มนะไม่ใช่ rank up นะครับ โอ้โหที่น่าได้แชมป์มากช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยนานที่จะมีโอกาสลุ้นแชมป์มาข่าวบ้างครับ top two อย่างเงี้ย แม่งคือแบบ ยาไม่มียามีแค่แอนติบอดีอันเดียวนะถ้าเมื่อกี้มีอันหนึ่งอะได้ละเพราะเมื่อกี้รอบสองที่ผมปั๊มเป็นยา painkiller ไปครับขวดเล็กครับทุกคนเพิ่มมาน้อยหนึ่งอะ ไอสัตว์เกาะก็เกาะเล็กนะครับโอ้โหแล้วมันไม่ได้ยิงหัวกูหรอกเพราะถ้ามันยิงหัวจริงผมตายไม่แต่ 3-4 เม็ดแรกละมันอัดตัวผมด้วยนะครับทุกคน นี่ผมล็อกแต่หัวเมื่อกี้สัตว์ดูดิมันขนาดมันเล่นมุมดักมันก็ต้องยิงผมกว่าจะเอาลงก็นานแต่เรื่องเมื่อกี้ แม่งเอ้ยเวลาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถือว่ามาดีที่สองคิดยังไงดีคือเปิดมาสวยอันที่สองอะตาแรกอะ กูหาชื่อมาก่อนไอ้แค่นี้เลข28นะเอาวะ ขึ้นเลยกูมีแรงกูแรง เขาเรียกว่ามีแรงฮึดเลยแรงฮึดมาฮึดจำบึดจำบึดอะเอาดิ ไม่ต้องเล่น ใครเขาสร้างบังเกอร์ไว้เยอะแยะไปหมดเลยวะ โอ้รอบนี้เริ่มเลยครับทุกคนมาถึง28คนมาเริ่มณบัดนาว บรรลุพลังใบไอ้พลังใบเมื่อกี้มันก็โดนผมยิงไปนี่หว่าโอ้ยไอ้เฮีย Control C Control V บ่หนีเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือแบบเหมือนเดิมเป๊ะ จุดเกิดเดิมเป๊ะเลยทุกคน GM เล่นเล่นลิ้นกูแล้วพูดเลย GM เล่นลิ้นเนี่ย จุดเกิดเดิมไม่เยสนี่เราได้เกาะ medium มาครับเห็นไหมเกาะ medium ก็คือดีกว่าเมื่อกี้มาหน่อยนึงอะก็มีดีกว่าไม่มีครับท่านผู้ชมแล้วก็แอนติบอดีเหมือนเดิมครับผมอันเดียว คนดีคนเดิมอุ้ยนี่เกาะอันนี้คือเกาะที่ใหญ่กว่า medium นะครับแต่ก็ยังเล็กกว่า heavy แล้วก็คาตองมาริล่าแต่บทนี้ไม่มี heavy นะครับมาทุกคน ตามอุ้ยเจอหนึ่งเจอสองเจอแล้วสองคนนะครับทุกคน ซึ่งคิดว่าทางนู้นไม่น่ามาทางนู้นผมดักทางนี้ดีกว่าเอางี้จะได้ฉลาดหน่อยเพราะว่าถ้าทางนู้นมายังไงผมก็ต้องได้ยินเสียงนะครับ แต่ทางนี้ถ้ามันมาทางนี้น่ากลัวน่ากลัวแต่ไม่น่ามาหลังโกดังหรอกไม่ค่อยมีใครหลังโกดังส่วนทางที่เส้นผมได้คือต้องมาตรงนี้เท่านั้นก็คือใกล้แล้วครับ มาโฟกัส แตกหนึ่งตัวละครโจ๊กเกอร์เท่จัง แล้วกูนอนเนี่ยน่าจะมาคนเดียวครับเพราะมันมาด้วยกันไม่น่าจะเกิดห่างกันขนาดนี้นะครับ แตกไปหนึ่งก็แค่นั้นแหละ ก็แตกไปหนึ่งอ่ะ เหี้ย นอนเนียนที่เวียงจันทร์ สักพักหลังเข้ากูอีกคนหนึ่งแม่งย่องมาแบบย่องมาไกลๆเลยอ่ะฮาแดกเลยนะกูร้องเลยแหละไม่ใช่ฮากูร้องอ่ะ เอาไหนไม่ใช้ทิ้งไม่ดีกว่าเปลืองช่องนะครับ ไอ้เหี้ยกดผิด คิวกันเดี๋ยวบนจะเซ็ตของเนี่ยก็ได้ตายหรอกเอา กระสุนเรียงตามความจำเป็นดีกว่า แต่นี่ของฟาร์มมาไม่อิ่มเหมือนคนที่แล้วเลยคนที่แล้วคือมีเท่าไหร่ให้ผมหมดอะคือแบบโอ้โหให้ทั้งใจอะ คนนี้แม่งรีบเกินไงรีบออกไงเฮียเรารีบไง ซึ่งคิดว่าทางซ้ายเนี่ยน่าจะระแวงขึ้นเป็นพิเศษนะเนื่องจากว่า มีการยิงกันตายและชื่อขึ้นและเสียงปืนใกล้ๆนะครับ ซึ่งทางออกทางลงมีแค่ทางนี้ทางเดียวปะ ออกทางนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วอยู่ละที่ว่ามันแหละครับว่ามันจะออกทางไหนครับแต่เราก็นอนสุดสายผมนั่งรถเมล์สุดสายอารมณ์นั้นนะทุกคน สุดสายไปเหตุครับ แต่คนนี้มาคนเดียวแม่พ่อหนุ่มชุดแดง แล้วฟาร์มรีบคือเหมือนมันจะเห็นผมหรือไม่ก็เห็นในคนนั้นแหละก็เลยแบบวิ่งไปฆ่ามั้งน่าจะเป็นคนหิวเลือดนะครับเพราะว่ามันจะฟาร์มจริงของมันไม่ได้ฟูเลยไม่ฟาร์มให้ฟูก่อนวะหมวกก็ไม่มีไม่เอามาเสิร์ฟกูเลยเอเวน นะครับ หมวกก็ไม่มี ดู skin ดิ อันใหม่ดีกว่าทุกคน เราได้ของใหม่มาแล้วก็ต้องเรียกของใหม่นะ นี่อ๋อผีเพิ่งเกิดเหรอ เวลานี้นะ ก็ดี ถือว่า เกิดจุดเดิมนะผมมีประสบการณ์นะให้รู้ว่าตรงนี้ผีไม่เกิดและทำให้ผีมันยืนเฝ้าผมได้นะคือถ้ามันวิ่งมาแถวๆเนี้ย ผีไล่ถ้ารอ 100% นะครับ ผีหน้าผีไล่นะครับ ผีชาวไร่ครับ เหลือ16 คนละอยู่ในขอบวงเห็นเลย อย่างนี้ก็นอนยาวผมลุกไปฉี่เลยไหมนะปวดฉี่เนี่ย เราเล่นแต่ปวดฉี่จริง คนเรามานั่งวิเคราะห์เดี๋ยวเขาดูนั่งวิเคราะห์ผมดีกว่าคิดว่าไอ้เมื่อกี้มันจะกล้ามาไหมครับ จากที่ผมคิดนะครับมันไม่น่าจะกล้ามาละเพราะผียืนขนาดนี้น่าจะวิ่งเข้าไปทางที่ผมบอกทางเนี้ย ฟิวลงมาเลยนะครับ แล้วเผื่อไปเอาไอ้ดรอปด้วยไม่ก็ไปดักคนเอาไอ้ดรอปนะฮะซึ่งไอ้ YN ไอ้ UN ก็จะยืนรอนะครับไม่ใช่ UN ยูซ่า 007 เอ้า แชมป์รอบที่แล้วตายซะแล้ว ไม่น่าเลยไปหลงรักษาบางโพแชมป์รอบที่แล้วตายไปนะครับแต่อันดับ2รองแชมป์นะฮะยังอยู่ครับผม ก็อีกคนหนึ่งคือไอ้แค่นี่ ที่โดนผมยิงมันรู้พลังใบโดนยิงตั้งแต่คนแรกนะครับ ยังไม่ตายมันอยู่มันจะอยู่มาคืนผมว่าทุกคนใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดลองกอคลิปไปดูนะไอ้ฟันรุ่นพลังใบเนี่ยเป็นคนที่โดนผมยิงคนแรกปะใช่ไหมที่มาถลายให้ผมตรงเนี้ย <laughs> ผมลุกไล่เลยไปได้ไหมเพราะผีไม่วิ่งไล่แล้วน่าจะไปแล้วแหละ แต่ไม่แน่นะไอ้จะเป็นคนประเภทเดียวคนเมื่อกี้ก็ได้ลุกกันเลยแล้วกัน ไม่ใช่ว่าจะฟังลำวงคือ เช็คให้ชัวร์นะครับเป็นการเช็คให้ชัวร์นะครับ ผมบอกแล้วเป็นการลุกเช็คให้ชัวร์ถ้าช้าจะโดนวงเห็นแล้วผมจะมองไม่เห็นนะครับก็คือมันก็ไม่คุ้มอ่ะ I'm rich bro I'm rich you know รวย แคนกูไหมล่ะ ไหนดูชื่อเมื่อกี้ดูชื่อไม่ทันใครว่า เอ้ยโจ๊กเกอร์นูบโอ้ยพี่ครับ ขอโทษด้วยนะครับพอดีแบบคลิปนี้ผมเรียบผมมันตึงกันนะรอบนี้คือเข้ารอบลึกทุกรอบอ่ะทุกคนนะครับ พลัง skin ใหม่ปะวะเนี่ย เก็บแล้วก็คัดแยกตรงนี้บ้างเลยเดี๋ยวไอไม่ใช้ครับเราใช้ปืนเราอันนี้ก็ใช้ตอนแรกไปแล้วตอนนี้ไม่ใช้นะครับ อันนี้เก็บไว้สำรอง เฮียกดผิดกดผิด ไปเลยละกันทุกคนอยู่ไปก็ไม่ได้แล้วก็คือของมันฟูแล้วอ่ะทุกคนนะครับ อันนี้แม็ก45ป่ะ ไม่30อันนี้แม็ก45แม็ก45อันนี้ ฟาร์มต่อทุกคนชิวๆอย่างที่บอกไปเราชิวอันนี้0 50นัดเก็บไว้ครับ มัน50นัดไงมันเยอะกว่า เราเป็นแฟลชเดี๋ยวได้ใช้อยู่เดี๋ยวเก็บ ยาหายไปเร็วมากเลือด แต่ผมจะไม่ใช้อันนี้จะใช้ที่แค่นี้พอ ต้องใช้แล้ววะ แล้วกูตาย โอ้โห มัวแต่งกงาเก็บไว้ใช้กันจะฟาร์มต่อไปไงล่ะตาย โอ้โหเปิดมาอย่างสวยทั้งรอบแรกและรอบสองแต่ดูผมตายเพราะอะไรท่านผู้ชมดูผมตายเพราะอะไร ไอ้เหี้ยจะพอแดกวงพิษตายเพราะพิษโอ้โหเจ้าตายเพราะงูเห่านะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากวันนี้ชอบเลยลืมฝากกดไลค์กำลังใจผมด้วยของจริงอยากดูต่อไปก็ไปตามกูท้อมากเลยคือแบบ มันดีอะเมื่อกี้คือแบบเปิดมาตาแรกก็ที่สองตาเมื่อกี้เผื่อมีลุ้นแชมป์อะคือแบบ เปิดมาได้2คิว เฮียแล้วอะไรอะงกกาตายโอ้ย แม่งงกทำไมวะกู เมื่อกี้คือที่ผมเงียบอ่ะไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มองยานะกูมองแล้วกูลุ้นอยู่ว่ากูจะตายไหมแล้วแม่งตายจริงคือเมื่อกี้เห็นเลยว่ายามันรีไปซี่เวทีผมกดเลข3มารัวแต่ยามันยังรีอยู่ครับผมดูเวลาแล้วผมลุ้นเลยแล้วกดเลข3มารัวไม่ทันครับโอเคก็ ขาดทุนสำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไว้วันนี้ทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบอย่าล้อกูเยอะนะแม่งเดี๋ยวกูไปแก้ตัวคลิปหน้าแล้วกันทุกคนไปละ ขอบคุณครับ